ขั้นตอนการทำกล้วยตากเคลือบสตรอเบอรี่ มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง กล้วยตากที่ผ่านกระบวนการตกแต่งแล้ว สอง ไวท์ช็อกโกแลตกลิ่นสตรอเบอรี่ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำน้ำเทใส่กระทะ ตั้งไฟรอจนน้ำเดือด จากนั้นนำหม้อสำหรับละลายไวท์ช็อกโกแลตวางบนกระทะ ทำการใส่ไวท์ช็อกโกแลตลงในหม้อ คนจนกว่าไวท์ช็อกโกแลตจะละลาย ควรใช้ไฟอยู่ในอุณหภูมิที่อ่อน เมื่อไวท์ช็อกโกแลตละลายแล้ว จากนั้นจึงทำการเทลงถ้วย นำกล้วยตากมาชุบไวท์ช็อกโกแลตที่อยู่ในถ้วย เมื่อได้กล้วยตากที่เคลือบไวท์ช็อกโกแลตกลิ่นสตรอเบอรี่แล้ว กระบวนการต่อมาจึงนำกล้วยตากเข้าเครื่องทำความเย็น